สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวหน่อยนะครับ วันนี้เรามาดูข้างล่างกันนะครับ พี่น้องครับ เราจะไปดูน้ำตกโอละโอ โอละออ โอละออนะครับ โอละออก็คืองามนะครับ ละออแปลว่างามนะครับ เป็นภาษาเขมรนะพี่น้องครับ เราจะมาดูข้างล่างกันนะครับแม่ ข้างล่างจะเป็นวิวสวยๆให้กรุณาอย่าทิ้งขยะนะครับ ประมาณนี้ครับ หากผู้ใดมีโอกาสได้มาเที่ยวมาได้นะครับ พี่น้องครับที่อำเภอนาจรวยนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ น้ำตกห้วยหลวงนะครับ ขึ้นชื่อของอำเภอนาจรวยเลยนะครับอำเภอโชคเองนะครับ อุ้ยมีเห็ดด้วยพี่น้องข้าวห่อเห็ดครับนี่ เห็ดเห็ดเห็ดหนึ่งดอกนะครับเนี่ย เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดบดดินพี่น้อง พอเห็ดบดดินดอกหนึ่งนะครับ เรามาเจอเห็ดหนึ่งดอก เนี่ยพี่น้องถามมาหาเห็ดก็จะมาหาได้นะครับ ที่วัดภูพลานสูงนะครับ มองหันจะเป็นป่าเห็ดแบบหลายบักคักเลย มีเห็ดหลายๆสายพันธุ์นะครับ แล้วแต่ฤดูตามฤดูจะออกช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ด แบบนี้นะครับ แล้วก็เห็ดปวกแล้วก็เห็ดผึ้ง นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ไงถึงแล้วน้ำตกอละโอ โอละออ เออโอ้ยเหยียบต่อไม้ บ่ได้ใส่เกิบมาครับรองเท้าถอดทิ้งทุกคน สิ้นสุดการเดินเพิ่นบ่ให้ลงไปนะครับข้างล่างครับ อันตรายนะครับ นี่ เอาแต่ว่างงมากปลานี่ก็ขึ้นไปข้างเทิงได้พี่น้อง นี่นะครับ ข้างล่างก็เป็นถ้ำนะครับเป็นถ้ำ ข้างบนก็จะเป็นแก่งประมาณนี้นะครับ อันตรายนะครับอันตรายเขาไปจะไปอัดตกลงข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหินประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นหินอย่างนี้เด้อพี่น้อง แต่ก็ลงไปได้อยู่เพราะว่าข้างล่างมันตื้นเล่นได้อยู่ครับข้างล่างเล่นได้อาจจะมาเล่นน้ำเล่นได้นะครับ ฝั่งนู้นเป็นป่าไผ่ครับฝั่งนู้นจะเป็นป่าไผ่พี่น้อง ป่าไผ่สิหลายนะครับ ข้างบนไปไสอีกได้นี่ อ๋อจะพาพี่น้อง เลาะให้มันถึงที่สุดนะครับ จะไปดูข้างล่างนะครับ อันนี้ก็ไปได้ นี่ข้างล่างสิ มุมนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกน้อย เราจะมาดูมุมน้ำตกตรงนี้นะครับ ขอกอดแก่หนาวสักคืนขอกอดแก่หนาวสักคืนไม่สิเสียเป็นหมื่นบ่ลำไร เนี่ยอันนี้ข้างล่างนะครับพี่น้องเด้อ สวยสวยสวยนะครับ อันนี้ของโอละออนะครับพี่น้องครับ เป็นป่า ข้างล่างสวยมาก แต่บ่มีป่านะครับ ตรงนี้ไม่มีป่า วิวพี่น้องปลา ปลาปลาช่อนภูเขา เนี่ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ มันจะเหมือนหินหินหินนะครับ อ้าวไปแล้ว น้องลงไปข้างล่างแล้ว ปลาช่อนจะเป็นปลาช่อนภูเขาหรือเปล่าเพราะเป็นลายๆเหมือนหินน่ะ โอ้โหตัวบักใหญ่เลย นี่นะครับ อันนี้เป็นช่วงที่สองนะพี่น้องครับ ข้างล่างก็จะประมาณก็จะมีอีก เวลาน้ำมาก็จะ เขาก็ต้องหนีให้ทันเด้อพี่น้องได้อยู่ข้างล่างเนี่ย นี่ข้างล่างก็จะเป็นโขดหินประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ก็สวยอยู่ เป็นถ้ำลอดถ้ำอะไรประมาณนี้นะครับเป็นหินใหญ่ แบบนี้ได้อพี่น้อง เอ้าขอขึ้นไปที่มีทางไปแบบ แล้วก็มาฝั่งนี้สิ โดดจุ๊บ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้างล่างนะครับผู้ใดมาเที่ยวมาเลาะมาเดินก็สามารถลงไปข้างล่างได้นะครับก็จะเป็นหินไปจังสีไปเรื่อยๆนะครับเป็นน้ำตกเป็นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นชั้นนั้นชั้นนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง อึ๊บ นี่เป็นน้ำตกลอดจากมาจากถ้ำนะครับนี่ ลอดมาจากถ้ำเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ